สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับ พระรูปหล่อนะครับ เนื้อเงินหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพศสองห้าสามห้านะครับผม ก็เป็นพระนะครับเนื้อเงินรูปหล่อพิมพ์ใหญ่นะครับที่ ออกที่วัด ช้างให้โดยตรงนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็น พิมพ์ที่หายากนะครับแล้วก็เนื้ออันนี้เนื้อพิเศษนะครับก็เป็นเนื้อเงินนะครับ ผิวสวยมากๆนะครับอีกหนึ่งองค์เลย อันนี้ก็จะมีกล่องเดิมนะครับกล่องเดิมของเขา สวยๆนะครับ หายากนะครับ หลายๆคนเลยนะครับหรือว่าตามเขาเรียกว่าสื่อต่างๆที่ลงกันไว้บางคนเนี่ยไม่รู้ก็เล่นตามกัน ไป เรียกว่าตามน้ำนะครับ เล่นกันว่าเป็นปีหนึ่งหนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยพระนะครับรุ่นนี้ไม่ใช่ปีหนึ่งหนึ่งนะครับเป็นปีพศสองห้าสามห้านะครับผม เขาจะมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่พระชุดนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพระกล่อง ถ้าเป็นปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยพระวัดช้างให้เนี่ยไม่มีกล่องนะครับ หลวงพ่ออะไรก็ไม่มีนะครับปีหนึ่งหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่จะมีกล่อง ยุคที่จะมีกล่องเนี่ยจะเป็นปีหนึ่งปลายๆนะครับผม เมื่อเทคโนโลยีนั้นเข้ามานะครับเปลี่ยนแปลงวงการพระนะครับผมปีหนึ่งกว่าๆเนี่ยเริ่มมีนะครับผมหนึ่งปลายๆเป็นหนึ่งปลายๆนะครับถ้าปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าอันเนี้ย เป็นปีสามห้านะครับเขาก็จะมีพิมพ์เล็กด้วยนะครับ พิมพ์เล็กเนี่ยอันนี้เป็นเนื้อทองคำ นะครับพิมพ์แขนทะลุนะครับวัดช้างให้ปีสามห้า อันนี้เหมือนกันนะครับก็เป็นเนื้อเงินพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อเงินพิมพ์ใหญ่แขนทะลุเหมือนกันนะครับ วัดช้างให้ปีพศสองห้าสามห้าอันนี้น่าสะสมนะครับ กล่องเดิมพร้อมเลยพระแบบผิว ม่วงคามสวยมากนะครับ พระผิวม่วงคามสวยเลย ฟึบ นี่นะครับเป็นเนื้อเงินพิมพ์ใหญ่ วัดช้างให้ปีพศสองห้าสามห้าผิวเดิมๆนะครับ ไม่ปัดแต่งเช็ดล้าง หลวงพ่อ ทวดนะครับ เนี่ยผิวสวยมากนะครับ มือประสาน พระพอแบบเดิมๆเนี่ยขึ้นม่วงๆอย่างเงี้ย เราไม่ล้างไม่แต่งเนี่ยพระสวยเดิมๆเนี่ยมันจะมีเสน่ห์มากนะครับ จมูกโด่งสวย ครับเส้นหน้าผากลึก พิมพ์ใหญ่อันนี้เป็นองค์แรกนะครับที่ผมได้ นำมาลงในช่องนะครับ แบบที่บอกว่าบางคนขายนี่ ขายเลอะเทอะเลยนะครับไปเป็นปีหนึ่งหนึ่ง ผิดปีนะครับ เป็นรอยพิมพ์ประกบ ข้างนี้เป็นลายกระหนกนะครับ วัดช้างให้ ผิวม่วงๆสวยนะครับส่องแล้วนี่แบบวิ่งเลย เงินเนื้อเงินพิมพ์ใหญ่ปีสามห้า ลุงขึ้นนะครับม่วงม่วงน้ำเงินน้ำเงินฟ้าฟ้า พระเนี่ยกิ่งดังนะครับองค์นี้เป็นโค้ดณรัศมี อุดโค้ดณรัศมีนะครับแล้วก็มีกิ่งบรรจุด้านใน เนื้อเงินแท้นะครับผม สวยเดิมคลาสสิกมาก กล่องเดิมพร้อมนะครับ นี่นะครับก็สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใด สนใจนะครับผมองค์นี้นะครับผมเปิดราคานะครับไว้ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจโทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับอันนี้หายากมากหายากจริงนะครับ นี่ครับ หกพันห้าร้อย บาทเนื้อเงินนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นพิมพ์เล็กเนื้อทองคำหนักสามกรัมฝ่านะครับผม สามกรัมฝ่านะครับ เนื้อทองคำ ปีสามสิบห้านะครับ ตอนนี้ก็เหลือองค์เดียวนะครับผมลงในช่องไว้หลายองค์มากนะครับปิดกระจุยหมดนะครับ เนื้อทองคำสวยๆ นี่ปีสามห้า เขาเรียกพิมพ์หัวไม่ขีดนะครับแขนทะลุนิยม ทองคำแท้นะครับ สามกรัมฝ่า พระเอ่อทองคำหนึ่งบาทสิบห้าจุดสองนะครับอันนี้สามกรัมฝ่า เป็นพระหล่อ ไม่ใช่พระปั๊มนะครับเป็นพระรูปหล่อ จิ๋วจิ๋ว องค์นี้สามหมื่นสามนะครับ สามหมื่นสามพันบาทโทรศูนย์ เก้า แปด แปดนะครับ ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม สามหมื่นสามกับหกพันห้านะครับเผื่อแบบ เฮ้ยอยากได้ทองคำด้วยแล้วก็อยากได้นี้ด้วยจ่าจัดไม้ผมหน่อยอะไรนะครับผมก็ว่ากันไปนะครับ นี่สามหมื่นสามพันกับหกพันห้าร้อยบาท แล้วก็นี่อันนี้จะเป็นเนื้อเงินเนื้อเงินพิมพ์เล็กของเขานะครับ เหมือนเนื้อเหมือนเนื้อทองคำนะครับนี่ผมก็มีหลายองค์นะครับเนื้อเงินช่วงนี้เช่ามาได้เยอะนะครับหลายองค์นะครับ เนี่ยจะมีเนื้อเงินด้วยเนื้อเงินในองค์ละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพิมพ์เล็ก เนื้อเงิน สองพันห้าร้อย บาท ทองคำ สามหมื่นสามพัน นะครับ บางช่วงเนี่ยคนสั่งผมเต็มเลยนะครับสั่งบอกว่าผมจะเอาไปแจกลูกน้องสิบองค์เชื่อไหมครับผมไม่มีของให้ ผมนี่แบบเศร้ามากเลยนะครับ จังหวะไม่มีก็คือไม่มีนะครับจังหวะเช่าได้ทีละองค์สององค์ นะครับเราก็สะสมของเราไว้ ก็ทำมาดูคลิปมาเจอก็ตอนนี้มาแล้วนะครับผม มีนะครับเดี๋ยวก็มีคนเอาหมดเนี่ยนะครับพระเนี่ย ผมมั่นใจนะครับ เพราะว่า ก็ หัวไม้ขีดนี่เป็นอะไรที่ขายดีมากนะครับ เทียบกันทางนิดนึงนะครับอ่ะ เนี่ยนะครับเนื้อเงิน สองพันห้าร้อย นะครับพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่ หกพันห้าร้อย ก็ดูนะครับผม สนใจอะไรก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชนนะครับแล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้แจ้งเตือนนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆ ได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอ อนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ